บ้านหนองหมื่นถ่าน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมคือทำนา เมื่อถึงช่วงดำนาเป็นช่วงฤดูฝนจะพบแมลงดานาเป็นจำนวนมาก ถือเป็นทรัพยากรท้องถิ่น อีกทั้งเป็นดัชนีชี้วัดความสะอาดในแหล่งน้ำ แมลงดานา ชื่อวิทยาศาสตร์ เลโทซิรัส อินดิคัส วงศ์บีเลสโตมาติได ซึ่งแมลงดานามักออกกินในเวลากลางวัน และจับเหยื่อสัตว์น้ำขนาดเล็ก เจาะดูดกินน้ำเลี้ยงในตัวเหยื่อเป็นอาหาร ตัวผู้แมลงดานาจะมีความพิเศษคือสามารถผลิตสารฟีโรโมนที่มีกลิ่นฉุน เพื่อดึงดูดตัวเมียให้เข้ามาผสมพันธุ์ ดังนั้น การทำน้ำพริกแมงดาปลาย่าง จึงนิยมนำแมลงดานาตัวผู้มาประกอบอาหาร เพราะมีกลิ่นฉุนนั่นเองค่ะ น้ำพริกแมงดาปลาย่างมีส่วนประกอบเช่น พริก กระเทียม หอมแดง ซึ่งจะมีประโยชน์โดยส่งเสริมระบบการไหลเวียนโลหิต ระบบการหายใจให้ดีขึ้น และช่วยลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน เพราะส่วนประกอบมีคุณสมบัติเป็นสมุนไพร วัตถุดิบการทำน้ำพริกแมงดาปลาย่าง ได้แก่ แมลงดานา เนื้อปลาย่าง พริก กระเทียม หัวหอม กะปิ มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลา ขั้นตอนการทำน้ำพริกแมงดาปลาย่าง นำแมลงดานา ปลา และกะปิไปย่าง จากนั้นนำหัวหอม กระเทียม ไปคั่วจนติดสี และไหม้เล็กน้อย จากนั้นตำพริกให้แหลก ตามด้วยหัวหอม กระเทียม กะปิ โขลกให้เข้ากัน ปลาย่าง และแมลงดานา โขลกให้เข้ากัน
แม่นบ่
จากนั้นปรุงรสตามใจชอบ สุดท้ายนำส่วนผสมทั้งหมดไปผัดด้วยน้ำมันประมาณ 1-2 นาที ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมทานได้เลยค่ะ แมลงดานาเป็นสัตว์ที่พบในท้องถิ่น ซึ่งสามารถนำความรู้และภูมิปัญญามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับสินค้าที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนในอนาคตค่ะ